เจมีไนน์อ่ะ
ว่าเอาป้าจู
ไอ้แป๊บนึงนะทุกคนทุกคนหลับตาก่อนนะทุกคนหลับตาก่อน
ถ้าถ้าเป็นคนดีนะจะเป็นคนที่ทำเป็นคนเลว
ว้าย
แต่ว่าเนี้ย
สงสัยสงสัยผมเหรอ
ไม่ผมเห็นต่าง
พิมเล่นเกมนี้ไม่เก่ง
เกมนี้ใคร
Three, two, one.
มาแล้วเธออุ้ยดีใจมากได้มาตึกแกรมมี่
อันนี้คือมือของสองตัวเริ่มเริ่มแล้วใช่ไหมครับโอเค
ตอนนี้เริ่มแล้ว สวัสดีนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ติด
ไม่ต้องติดค่ะลูกหนูเป็น feel ตะโกนเสียงดัง ไหนสีนี่นี่ซีรีส์เรื่องอะไรนะคะ
The Dark Dice ครับผมเกมทอยทะลุมิติ
ทางเดียวที่จะรู้ได้ก็ต้องพิสูจน์
ว้ายก็เป็นเป็นทอยลูกเต๋าเหรอ
ใช่ ก็ทอยเล่นกันเลยครับ
ทอยลูกเต๋า
ทั้งซีรีส์ทอยไปเรื่อยๆเลยเอามาก่อนอื่นก่อนใดนะน้ำตัวกันก่อนเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมผมเจมีไนน์นะครับผมเล่นเป็นเอ่อสมุดครับ
เกือบลืมเกือบลืม
สมุดสมุดคือ book หรือว่าสมุดคือ
สมุดมหาสมุทร
มหาสมุทรโอเค ocean
อย่าอย่า ocean
and next
โอเค
one
สวัสดีค่ะ พรีมชนิกานะคะ รับบทเป็นอ้อมค่ะ
นี่
อ้อมอ้อมอ้อมอะไรอ้อมหลบหรืออ้อมอะไร
อ้อมอ้อมกอดหรืออ้อม
อ้อมอะไร
อ้อมยูเทิร์น
อ้อมหลบ อ้อมหลบ
อ้อมหลบ
อ้อมหลบหลังหนึ่ง
จุ๊บอ่า
หลังๆเฮียละ
สวัสดีค่ะ มิวนิคค่ะ รับบทเป็นมะเมค่ะ
มาเม่มาเม่เหมือนมาเมียไหมมาเมียมามาแม่แพะ
อยู่ตรงกลางระหว่างแพะกับม้าแล้วกันค่ะ
การระหว่างแพ้กับม้าเป็นระหว่าง
ปีชี่ใหม่ปีชี่ใหม่สวัสดีค่ะ มายเม่ค่ะ รับบทเป็นพายค่ะ
พายนี่เป็นแอปเปิลพายหรือว่าเป็นเป็นพายแบบ สามจุดหนึ่งสี่
หรือว่าเป็นพายสับปะรด
หรือว่าเป็นพายกระซิบ
เออ
เรามีหลายพายให้เลือกเลยล่ะ
อันนี้มา
เรามีหลายพายให้เลือกเลยล่ะ
อันนี้มาแนวความอันนี้มาแนวความเชื่อนะความเชื่อคนไทย
พายแบบขนมอะไร
อ่า
พายขนม
อันนี้เขาตอบในจริง
มามาเวจริงจังซะละ
เป็นคนหวานหวาน
สวัสดีครับ เตโชครับ รับบทเป็นรับบทเป็นมาร์คครับ
เอ๊ะมาร์คไหนมาร์เกอร์เหรอ
มาร์คแบบมาร์คเป็นตัวเองมาร์คผิดตรงไหนครับ
นี่
สวัสดีครับ ปูนรับบทเป็นเบนครับผม
นี่
เบนครับไม่อยากไปพาดพิงแบรนด์อะไรเลยเนาะเพราะว่าก็ยังเข้าได้นะครับว่างทั้งตัวครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ซึ่งปูนนี่เป็นปูนอะไรคะ
ซีเมนต์ครับผม
สวัสดีครับพร้อมครับ รับบทเป็นดอนครับ
นี่ดอนเมือง
ดอนเมืองเลย
ดอนหวายดอน
สอนระเบียบ
ดอนสอนระเบียบ
อะไรฮะ
แกรู้จักได้ไงอ่ะ
ไม่รู้จักอันนี้คือได้ยินจากแม่แม่พูดมา
อ๋อแกไม่มีใครเข้าใจเลยเขายุคเก่ามาก
สวัสดีครับอั่งเปาครับรับบทเป็นแก่นค่ะ
นี่
ว้าว
กาแก่น
กาแก่น
แก่นแก่นแก้วกาแก่นแก่นแก้ว
แก่นแก้วคืออะไรอ่ะ
แก่นแก้วก็แบบพวกเด็กดื้อไง
เนิร์ดทำไม
เออทำไม
โอ้พอเวลาต่อใจแล้วมันเลยเหนื่อย
ซึ่งวันนี้เรามากับซีรีส์เรื่อง The Dark Dice เกมทอยทะลุมิติ
ครับ
อ่ะเรื่องราวเป็นยังไงคะคนดี
คนดีเป็นยังไงครับ
เอาอีกแล้ว
น้องอ้อมหลบเฮ้ยอ้อมอะไรนะ
อ้อมหลบ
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 อ้อมหลบเลยเมื่อกี้
เรื่องราวเป็นยังไง
เรื่องราวเป็นไงครับ
ก็ setting ก็คือเป็นในโรงเรียนค่ะทุกคนเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียนนี้ค่ะ ก็คือแล้ว เอาอ่ะส่ง
เอาส่งต่อเลยเหรอพี่การส่งต่ออ๋องั้นเราเรื่องต่อ
คนละประโยค
เล่าจริงๆไม่ต้องเล่าอ้อม
คนละประโยคคนละประโยค
เอาคนละประโยค
คนละประโยค
อยู่ในโรงเรียนแล้ว
อ่ะอยู่ในโรงเรียน
พวกเราดันบังเอิญไปเจอลูกเต๋าปริศนาลูกหนึ่ง
หา
ไปไปไปแล้วเราก็แบบหลุดเข้าไปในเกมค่ะ
หนูเจอปุ๊บหนูหลุดเข้าไปเลยเหรอลูก
อ๋อมันมันต้องทอยก่อน
อ๋อหนูต้องทอยก่อนโอเคหนูทอยปึ้งแล้วหนูก็เลยหลุดเข้าไปในเกม
อ่า
หลุดเข้าไปในเกมเสร็จแล้วไงต่อ
เข้าไปในเกมแล้ว เราก็ต้องเล่นเกมเพื่อหาทางออกนะครับ
อ่า
แต่เราไม่รู้ว่าเป็นเกมอะไร
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
พอแล้ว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 โชว์โชว์ระหว่างอยู่ในเกมครับก็จะมีแบบเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น แล้วก็จะมีทั้งความสัมพันธ์ตัวละครทั้งความดุเดือดของเกมต่างๆครับ
อ่า แล้วหลังจากนั้นนะครับ
อ้าวทำไมสั้น
ผมไม่ได้พูดต่อไง
อ๋อ
แล้วหลัง
มันใกล้จบแล้วมันใกล้จบแล้ว
จะเป็นยังไงก็ต้องไปรอชมกันใน The Dark Dice ค่ะ
ไปฝากหน่อยเนี่ย
ครับผม
ตีตลก
แอบบอกนะ
ก็นะครับ on air ทุกวันพุธเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับผมสำหรับใครที่รับชมย้อนหลังได้นะครับผมก็รับชมได้ทางวิว เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมฝากติดแฮชแท็กมาพูดคุยเยอะๆด้วยครับผม
เป๊ะมาก
เราเป็นแบบนักแสดงคุณภาพนะคะ
มืออาชีพ
แบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยมาถึงจำได้หมดเลยล่ะ
ไม่ต้องอ่านสคริปต์อะไรเลย
ไปดูไปดูตัว trailer มา มันมีความแบบว้าวนะในเรื่องของ ซี จี ของอะไรที่แบบวู้หลุดเข้าไปแล้วมันเป็นโลกใหม่
มันวู้เลย
คือบางทีเราทำอะไรเราก็ใส่ไปเลย เอฟเฟกต์เขาจะได้ตัดต่อเขาจะได้ทุ่นแรงไงเออเวลาเราพูดว่าพาม
พาม ทีมชอบเขาชอบตั้งแต่วู้เมื่อกี้ฮะ
เมื่อกี้หนูชอบวู้เหรอคะ
ชอบมาก
โอเค
ชอบมาก
โอเคงั้นงั้นเดี๋ยวต่อไปหนูต้องมีเอฟเฟกต์ให้พี่ด้วยนะ
โอ้
เรือเรื่องนี้เกิดจากยายคนนี้เลย
ใช่แล้ว
ยายคนนี้ยายห้องเรียนมา
ครับผมผมผมเป็นเด็กไม่ค่อยดีในสายตาคนอื่นสักเท่าไหร่
แต่จริงๆแกเป็นคนดีไหม
จริงๆผมคนดีมาก
ไหนจะลองพูดกับกล้องว่าแกเป็นคนดี
จริงๆอ่ะผมคือคนดีจริงๆอ่ะผมคือคนดี
แกอย่า
หัวเราะไม่จริงละหัวเราะไม่จริงละ
คือมีคนเข้าใจผิดผมว่าผมเป็นเด็กไม่ดี
แล้วเด็กดื้อมันต้องโดนอะไร
ต้องโดนโป้ง
เด็กดื้อจะโดนอะไร
เด็กดื้อโดนโป้ง
ซึ่งก็มีอีกสาวคนนี้คอยช่วยเหลือ
คอยโป้งเลยคอยโป้งเลย
หอยโป้งใช่
แกไม่ถูกกับใครเลยเหรอใช่ไหมนายแกถูก
ไม่ค่อยมีเพื่อน
เป็นแบบเป็นคนดีหรือคนร้าย
เป็นคนดีค่ะ
เพราะว่า
ทุกคนอย่าหืมสิ
ได้เป็นคนดีเป็นคนดี ส่วนส่วนหนูเป็นดีหรือร้ายคะพายเป็น
คนดีค่ะ
เป็นคนดีทุกคนในเรื่องคือคนดี
คนดี
คนดีครับ
มันไม่มีใครเป็นคนร้ายหรอกเพราะมันไม่มีใครพูดหรอกว่าฉันคือคนร้าย
ผมเองคือคนร้าย
ไหนแกทำอะไรล่ะ
เป็นคนไม่น่ารักเฉย
คือจริงๆเป็นคนเทาๆครับผมแต่หน้าไม่เทาแต่หน้าไม่เทา
แต่หน้าไม่เทา
นะ
หน้าไม่เทาแต่คอเทา
ทุกตัวละครมันก็มีทั้งความความดีความไม่ดีของมันอยู่ มันคับขันมากๆ มันก็อาจจะโชว์ธาตุแท้บางอย่างออกมา
ซึ่งวันนี้ไงล่ะ
อะไรล่ะ
พี่ก็เลยมีเกมมาให้ทุกคนเล่นกัน
โอเค
ซึ่งเกมเนี้ยบอกเลยว่าทุกคนจะต้องพยายามบอกว่าตัวเองเป็นคนดีเกมฆาตกร
ว้าวอะไรบาปไหมเนี่ยพี่บาปผมไม่เล่นนะ ผมกลับนะ ผมไปนะ
และนี่คือเกมฆาตกร
ฮะ
ทุกคนหลับตานะคะ
ได้จ้ะ
เล่นยากแน่เลย
หนึ่งใบ
หลับตาหลับตา
หลับสิอ่ะอย่าให้เห็นสิ
อันนี้คือเริ่มหลับตายังครับ
เริ่มหลับตา
โอเคครับผม
แล้ว
ได้ครับหางหางหมาป่ามึงโดนกูอ่ะคือผมหลับตาอยู่ผมเลยไม่เห็นว่ามันต้อง
แล้วจะส่งไป
โอเคครับ
เดินก่อนซึ่งเดี๋ยวพี่จะรู้แค่คนเดียวเท่านั้นว่าคนเป็นอะไร
ทำไมเงียบ
เนาะเจมีไนน์
ใครอยากจะถามอะไรไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคงั้นทุกคนหลับตาเดี๋ยวพี่จะเช็คก่อนว่าใครเป็นอะไรฆาตกรฆาตกรฆาตกรมีสองคนฆาตกรลืมตานะคะ
ปูลืมตาปะเนี่ย
โอ้โหกูกูได้แบบได้ยินเสียงแบบเปลือกผิวหนังตามึง
ฆาตกรในทุกคืนฆาตกรเลือกฆ่าคนในบ้านได้หนึ่งคนถ้าหากฆาตกรฆ่าได้ครบสองคนฆาตกรจะเป็นฝ่ายชนะ
มึงก็ลืมตาก่อนนะ
วิลเลจเจอร์สองคน
ฆ่าผมเลยครับผมอยากดู
ลืมตาชาวบ้านคนทั่วไปที่ไม่มีพลังวิเศษใดๆเลย
ไอ้พอวันนี้พูดเยอะผิดปกติ
ป้าจุลืมตาป้าป้าจุ
ไอ้แป๊บนึงนะทุกคนทุกคนหลับตาก่อนนะทุกคนหลับตาก่อน
ป้าจุ
ต่อมากนี่หลับตาไม่ทัน
ป้าจุกินป้าจุมันไม่มีหรอในเรื่องนี้ป้าป้าจุลืมตา
ป้าจุป้าจุสามารถเลือกปิดปากใครก็ได้หนึ่งคนและในวันถัดไปคนคนนั้นจะไม่สามารถพูดคุยได้
อ่ะ Protector ลืมตานะคะ
Protector สามารถเลือกปกป้องใครก็ได้หนึ่งคนรวมถึงตนเองแต่ไม่สามารถปกป้องซ้ำคนเดิมในคืนถัดไป
คุณป้าข้างบ้านนะคะลืมตา
ป้าข้างบ้านในทุกคืนป้าข้างบ้านสามารถตรวจเช็คคนในบ้านได้หนึ่งคนถ้าหากไม่ใช่ฆาตกรพิธีกรจะชูนิ้วโป้งขึ้นแต่ถ้าหากเป็นฆาตกรพิธีกรจะคว่ำนิ้วโป้งลง
และก็จะมีสาว strong หนุ่ม strong ค่ะคนไหนคะ
Stronger ถ้าหากโดนฆาตกรฆ่า Stronger จะไม่ตายในคืนแรกแต่จะตายในคืนถัดไป
วันนี้เป็นวันที่สดใสของหมู่บ้านเราทุกคนลืมตาได้แล้วค่ะโอเควันนี้สดใสเลย
อันนี้ลืมตาได้ยัง ผมไม่รู้ผมไม่ได้ยินเมื่อกี้หูดับแป๊บนึงแล้วแบบผมแบบเออ
ก็หลับตานานไงทำไมหลับตานาน
สงสัยสงสัยผมเหรอ
สงสัยผมเหรอ
สงสัยผมเหรอ
โคตรมีพิรุธ
รู้สึกว่าป้าจูคือไมเม่
แล้วแล้วจูแล้วจูตัวเองปะ
เพราะว่าจูตัวเอง
จูตัวเองแล้ว
ไม่แล้วเวลาเขาบอกให้เอ่อลืมตาแต่ว่ามัน delay ไปนิดนึง
มีทฤษฎีมีทฤษฎีแต่กูสงสัยมึง
ทำไมไม่
ใครเลยนะ
ใครนะ
ทีมอ่ะ
แล้วแกรู้ได้ไงว่าเขาไม่มองอ่ะ
รู้สึกว่าเขา
เขาอาจจะมองเขาอาจจะมีตาข้างหลังอ๋อ
โอ้ยจริงปะเนี่ยงั้นขอขอ
ทีมทีมเป็นใครอะอยากรู้
เป็นคนดี
นี่นี่
ดีแค่ไหน
ดีแค่ไหน
ดีดีมาก
อ่า
เชื่อไหมเชื่อไหม
อะไรอ่ะ
เป็นคนดีมาก
ดีมากๆเลยเหรอ
คิดหนักคิดหนัก
ไม่ไม่ยังไม่คุยไม่เม่ไม่เม่
ฉันว่าพร้อม
ๆพร้อมเป็นอะไรคะพร้อมอุ้ย
ไอพอพูด
ไม่แต่ว่า
ทำหน้าก็มิ้วมันสิ
ปกติก็ขอบคุณมากอยู่แล้ว
อันนี้ไม่น่าเกี่ยว
อ้าวพร้อมเป็นอะไรพร้อมเป็นอะไรพร้อมเป็นอะไร
คนดี
คนดียังไงคนดีทำอะไรได้บ้างดีอีกแล้วดีมากช่วยคนอื่นได้ปะ
ไม่ได้เน้นดูแลตัวเอง
แน่
ดูแลตัวเองเท่านั้น
อะไรจริงๆผมผมสงสัยแบบตอนนี้สงสัยเตโช
ทุกคนอยู่
ต่างเปาก็เล่นเกมนี้เก่ง
อะไร
ไม่รู้จะเช็คใครเลยอะไม่ปกติเนี่ยตัวปั่นแล้ววันนี้เงียบเออ
เตโชแปด
อาจจะดูมีพิรุธ
ก็ไม่แน่
พูดเลยว่าป้าข้างบ้านต้องทำงานหนักมาก
ก็ไม่แน่ผมอาจจะเป็นก็ได้ไง
ผมพูดจริงผมปลอดภัยเดี๋ยวผมจะคอยจัดการทุกอย่างให้เอง สอดส่องให้ว่าใครเป็นยังไงเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร
เปิดตัวแล้วนะไม่เป็นไร
เปิดตัวเลย
การ์ดสีแดงมันจะช่วยสอดส่องใช่ไหม
ไม่ใช่คนแรกเลยเนี่ย
คนดีที่ไม่มีพลังบ้าง
อ่าใครเป็นคนดีที่ไม่มีพลัง
แต่ทุกคน
ยกมือไว
ฟังนะทุกคนที่เป็นคนดีอ่ะมีพลังในตัวเองเลย
เอาแล้วคนที่ไม่มีพลังมีเยอะเกิน
ไม่แต่คนดีทุกคนก็มีพลังในตัวทั้งนั้นแหละบุยเบียวเบียวเบียว
ว่าหนูได้แหละ
แกจับได้ยัง
โปรเทค protector ป้องกันฉันเราจะชนะ
อ่ะเอาอย่างนี้ตอนนี้ตกเย็นแล้วทุกคนจะต้องเข้านอนกันแล้วนะคะโอเคแล้วทุกคนหลับตานะคะทีมแรกที่ต้องลืมตาคือฆาตกรนะคะฆาตกรมีสองคนลืมตาแล้วก็ปรึกษากันว่าอยากจะจ้วงใครในคืนนี้นะคะให้จ้วงแค่คนเดียวเท่านั้น
ได้ยินเสียงเปิดตามาจากข้างหลัง
อุ้ยเปิดตามาจากข้างหลังได้ยินเสียงเปิดตามาจากข้างหลังด้วยเหรอ
เอาพี่คนใครอ่ะลืมตาพี่อีกคนใครอ่ะ
แล้วกูเซนเตอร์นะกูก็ขำไปก่อนอ่ะ
Protector ลืมตานะคะสามารถปกป้องตัวเองก็ได้หรือว่าจะสามารถปกป้องคนอื่นก็ได้แต่ว่าถ้าปกป้องวันนี้ไปแล้วพรุ่งนี้ห้ามปกป้องซ้ำ
มัมมี่
ปกป้องจากการจ้วงได้หนึ่ง
ไม่ต้องปกป้องผมหรอก
หนูอยากปกป้องใครหนูชี้ไปที่คนนั้นเลยลูก
ผมมั่นใจมากผมไม่โดนฆ่า
ห้าคนฟังสุดเออพูดมากมากเลยว่ะวันเนี้ย
แล้วต่อไปป้าข้างบ้านค่ะป้าข้างบ้านลืมตาได้แบบเลิศเลยล่ะโอเคป้าข้างบ้านอยากจะเช็คใครดีคะวันนี้ โอเคป้าข้างบ้านหลับตานะคะ
ไอ้พร้อมเป็นป้าข้างบ้านแน่เลย ไอ้พร้อมเป็นป้าข้างบ้านแน่นอน
ป้าจูนะคะป้าจูลืมตานะคะ
เจมีไนน์รู้ว่ามึงกำลังหลงผิดอยู่
นี่
ในวันต่อไปป้าจูไม่อยากให้ใครพูด
ตัวเองแน่
จูผมเลยจูให้มันแพ้ไปเลย
จูจูจูให้โอนไป
จูผมเหอะจูผมเหอะ
ได้ได้
นี่
จูพร้อมได้ปะจูจูพร้อมได้ไหม
ป้าจูได้เลือกจูไปเป็นเรียบร้อยแล้วนะคนสุดท้ายสตองเกอร์นะคะสตองเกอร์อ่าสตองเกอร์ลืมตาแล้วนะคะโอเคสตองเกอร์หลับตานะคะเช้าวันใหม่อันสดใสเกิดขึ้นแล้วค่ะ
โอ้โห
วันนี้บอกก่อนว่ามีคนโดนจุไม่แกห้ามพูดห้ามพูดเลยแกห้ามพูดลืมสิปู
มันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับพอนะคะเนี่ยจริงๆแล้ว
และวันนี้ขอประกาศให้ทุกคนรู้ว่าวันนี้หมู่บ้านเราตุยหนึ่งคน
ใครอ่ะ
แน่นอน
ผมตุยไหมผมจะได้ไปนอนพักตรงนู้นโอ้ยทำไมไม่ไม่เป็นกู
เสียใจด้วยนะคะ
แต่ผมคิดว่าผมรู้ว่าใครเป็นฆาตกร
เพราะว่าหนู
ตัวเองไงล่ะ
ก็ตัวเองไงล่ะ
ผมคิดว่าเตโช
อะไรไม่ใช่ผมครับ
เอาคิดว่าเตโช
เห็นไหมเกิดเรื่อง
ผมรู้แล้วหนึ่งคนว่าใครเป็นฆาตกรผมรู้แล้วหนึ่งคนว่าใครเป็นฆาตกร
นี่นะ
แกคุยกันเลยไม่อยากคุยอะไรแกคุยกัน
ไม่เพราะปกติปกติที่เคยเล่นกันคือเตโชถ้าไม่ได้เป็นถ้าถ้าเป็นคนดีนะจะเป็นคนที่ทำเป็นคนเลวแต่ว่าเนี้ย
เราโดนจับได้ซะแล้ว เราโดนจับได้ซะแล้ว
อ่ะจริงนะ
แกเป็นคนเลวเหรอ
แปลว่าเขาเป็นคนเลว
ปั่นให้คนเข้าใจผิดกัน
แกพูดถึงตัวเอง
เราโดนจับได้ซะแล้ว
เตโชมันพูดเยอะมาก
ใช่แต่อันนี้อันนี้แบบผมพูดจริงๆว่าผมเตโชไม่ได้เป็น แล้ว
แกเสียงเหินนะ
พี่ผมมีเรื่องจะบอก
แกดูมี
พร้อมผมมีเรื่องจะบอกผมเมื่อกี้พองน้ำไพ่ตกเมื่อกี้พองน้ำไพ่ตกแล้วผมเห็นแล้ว
จริงไหมเนี่ย
เห็นแล้ว
แกเงียบไปเลยแกเงียบไปก่อน
แล้วบทบทผมมันเงียบไม่ได้อยู่แล้ว
เรา
เราชนะแล้วมนุษย์
จริงเหรอ
ชนะแล้วจริงๆเชื่อผมอย่าหลงไปเชื่อใครไม่ได้เป็นแต่คือทำตัวเหมือนเป็นมาก
ไม่แต่พีมเยี่ยมมากเลยอะ
เจมีไนน์รู้ว่ามึงกำลังหลงผิดอยู่
นี่
เออเมื่อกี้ป้าช่างบ้านเช็คใครอ่ะอยากรู้จังเลย
ผมเป็นป้าข้างบ้าน
ไม่ใช่
เป็นทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย
ไม่ผมเป็นป้าข้างบ้านอย่างเดียวผมเป็นป้าข้างบ้านอย่างเดียวทุกคนอย่าอย่าพึ่งไอ้นี่
พูดมาก
เช็คมึงคนแรกเลยด้วยความสงสัยแต่
พี่เป็นป้า
แต่ว่ามันมันปลอดภัยมันปลอดภัยเป็นป้าข้างบ้าน
ไม่เชื่อขอดูการ์ดหน่อย
มันนานไปแล้ว
นี่ป้าเนี่ยปลอดภัยผมรู้แค่นี้
ผมว่าพี่ปูนพี่ปูนน่าจะเป็นกับเตโช
ผมว่าพี่เจมีไนน์
เจมีไนน์
เจมีเจมีไนน์ดูโยงโยนโยงโยน
พี่เมย์ไม่ยุ่งกับใครเลย
เออ ปรากฏหมายไม่เป็น
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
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 อ่ะตอนนี้เราคุยกันพอสมควร
ครับผม
ตกเย็นแล้วเราต้องทำการโหวตละ ถ้าคนในหมู่บ้านตายครบสามคนถือว่าฆาตกรชนะเลยนะ เออแต่ว่าถ้าฆาตกรโดนจับได้หนึ่งคนก็ถือว่าชนะเลยโอเคทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงคนละหนึ่งเสียงยกมือขึ้นอ่ามีด้วยมีด้วย
เราแค่พูดไม่ได้
โอเคแต่แกแค่พูดไม่ได้แกมีสิทธิ์มาและเดี๋ยวหนึ่งสองสามชี้ไปที่คนคนนั้นนะคนที่เราคิดว่าคนนี้คือฆาตกรนะ
ผมว่าพิมพ์
หนึ่ง
ไม่ใช่เว้ย
สองสาม
เชื่อเชื่อเลย
จริงพี่เจจีไอจีเจมีไนน์จีซานจะไม่ใช่เป็นเป็นพิธีกร
พิมพ์สี่
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้พี่อุ้ยทุกคนชี้หมดเลย
พิมพ์สี่ไม่ผมเห็นต่าง
พิมเล่นเกมนี้ไม่เก่ง
แกชี้ใครแกซื้อเตโชโอเคตอนนี้เจมีไนน์เมเน่แล้วก็อั่งเปาแล้วก็หอมสีพิมพ์โอเคเออ
เอาพี่พิมพ์แล้วกัน
อ่าเท่ากับว่าพี่พิมพ์ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเสียง แล้วก็พร้อมหนึ่งเสียงเท่ากับว่าคนที่ต้องออกจากหมู่บ้านเราไปคือน้อง
คอยดูนะ
เฮ้ยผมบอกพี่พร้อมดีกว่าจะได้สูสีหน่อย
เออ
มันจบไปแล้ว
ได้มันเท่าไหร่เขาก็โดนไล่ออกจากหมู่บ้านแต่ว่า
ใช้พลังอ่ะเออมันอาจจะน่าเชื่อแต่พอพี่บอกว่า
มีข่าวจะมาแจ้งฟังข่าวเร็ว
เห็นไหม
เอาก่อน
ว่าพี่เห็นไหม
ก่อนฟังข่าว
ใช้พลังใช้พลังใช้พลัง
จะมาแจ้งคนที่ถูกไล่ออกจากหมู่บ้านน่ะเป็นเขาเป็นคนดี
อ่ะจริงไหมเนี่ย
เป็นคนดี
นี่
ดีแค่ไหน
ดีแค่ไหน
ดีดีมาก
อ่าถ้าสมมติว่าฆาตกรสามารถฆ่าใครได้หนึ่งคน หมู่บ้านเราจะไม่สงบสุขแล้วนะคะโอเคฉะนั้นทุกคนหลับตานะคะทุกคนหลับตายกเว้นยกเว้นพิมพ์กับมิวนิกดูได้ และคืนนี้นะคะ
โอ้เกมนี้ไม่หนุกเลยไม่เป็นคนดีอ่ะ
คืนนี้ฆาตกรฆาตกรลืมตาค่ะ
โชว์ดีๆไปโชว์
เกมนี้ไม่หนุกเลย
ฆาตกรสองคนลืมตาแล้วนะคะฆาตกรสองคนจับมือกันแล้วจะจ้วงใครดีคะวันนี้
ทำไมไม่เอาเงียบๆเลย
เสียงกระพริบตามาถึงนี่เลยพร้อม
ไม่ต้องพี่เจมส์คนอะไรลืมตาไปด้วยพูดไปด้วยได้
ตอนนี้ฆาตกรเลือกจ้วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และ
อั่งเปาได้เลย
และ protector นะคะ protector ลืมตานะคะโอเค protector protector
ตายแล้ว
ๆตายไปเลย
โอเค protector protect แล้วนะคะ
protect
ต่อไปนะคะป้าข้างบ้านป้าข้างบ้านลืมตา
แต่อย่างนี้เขามาเงียบนะ
ป้าข้างบ้านอยากเช็คใครดีคะคืนนี้
เช็คกูซิเช็คกูซิ
ปูนขยับแขนขนาดนี้เกินไปเปล่า
เราชนะแล้วมนุษย์
เป็นจริงวะ
ไม่ได้เป็น
อ่ะป้าข้างบ้านหลับตานะคะป้าจูป้าจูลืมตานะคะ
แต่มันชงแหม
ป้าจูอยากจะจูใครดีคะวันนี้ จูอ่า ป้าจูเขาเลือกจูจูจู
จูจำได้ไหมขอถามก่อน
จูจำได้อยากจูเลยก็จูไปเลย เช้าวันใหม่สดใสแล้วค่ะ
ลืมตาแล้วใช่ไหมพี่ลืมตานะ
ลืมตาลืมตา
ทุกคน สิ่งที่ฉันสังหรณ์มาตลอดดูคำดูคำสิ่งที่ฉันสังหรณ์ตั้งแต่ตาแรกเลยที่บอกว่ามีน้องคนนึงอ่ะเล่นบอร์ดเกมเก่งเหลือเกินอ่ะมันถูกต้องแล้ว
พี่ตอน
อ่านพ่อจับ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 
คนที่โดนจูวันนี้คือเตโชนะคะ
เอาเอาใครจูผมเนี่ย ยากเลยใครจูผมเนี่ย
ยังไง
โดนจู
เตเตโชห้ามพูดแล้วนะเกมนี้หนูห้ามพูดนะคะและวันนี้มีข่าวดีเราประกาศด้วยในหมู่บ้านเราวันนี้ไม่มีคนตุยนะคะ
ทำไม
ไม่โดนฆ่าไงล่ะ
แล้วเขาเป็นใครครับคนนั้นที่โดน
ก็ไม่รู้ไงล่ะเขาไม่ตุยนะคะ
ครับผม
โอเค
ป้าข้างบ้านเมื่อกี้ไป
แต่ ป้าข้างบ้านแปลกๆมากเลย
ไม่
ใช่มันไม่ใช่ป้าข้างบ้าน
ฝากซีรีส์ The Dark Dice เกมทอยทะลุมิติแล้วนะครับผมฝากมัมหมี่เล่นเทรนด้วยนะครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ฝากไปดูซีรีส์กันเยอะๆครับ
เราจะต้องโหวต
แต่เนียนเนียน อั่งเปาอ่ะอั่งเปาผมดูไม่ออกเลยผมพูดจริงๆตัวเยอะ
เอางี้
มันใช่ไหม
เออมึงมึงเนียนมากอ่ะคือผมยอมรับมันมันรอบแรกผมเช็คเตโชมันนี่น่าสงสัยนั่งพูดอะไรไม่รู้ฟังก่อนรอบแรกเช็คเตโชเขาอย่างนี้ปุ๊บสักพักเปิดมาลืมตามาพร้อมไพ่ไพ่ตกไพ่มึงตกสีแดงเสร็จรอบเป็นกูเช็คอั่งเปาแล้วกันเพราะอันเนี้ยดูไม่ออกจริงๆสุดท้ายเป็นอั่งเปาก็เป็นครับก็ตอนนี้ได้สองด้านนี้เป็น
มีอะไรจะบอกพี่ผมเป็นป้าข้างบ้านผมเป็นป้าข้างบ้าน
อ้าวนี่แหละป้าข้างบ้านเอายังไง
ใช่ป้าข้างบ้าน
ให้คนเชื่อพี่ปูนไปมึงคิดดูว่าคนเป็นพี่อะครับพูดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่แต่ว่า
มากวันนี้ตกเย็นเราจะต้องทำการโหวตกันละ
โหวตพร้อมก่อนก็ได้แล้วถ้าพร้อมใช่ก็เชื่อกูเถอะ
เออโหวตผมเลย
รอบแรกผมไม่ได้ดู
ไม่เชื่อ
ไม่เอากลัวหลังเปา
เข้าใจว่าอาจจะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือแต่
พี่ผมตามพี่ตลอด
ใช่ไหมไม่เชื่อใครเลย
ทำไมพี่ไม่เชื่อผม
ไปพร้อมกัน
ไม่เคยเชื่อ
โหวตนะ
อ่ะทุกคนทุกคนยกมือยกมือโอเคและวันนี้เราอยากโหวตใครนะคะหนึ่งสองสาม
อันนี้ว่า
อุ้ยเหลือตอนเนี้ย
ขอร้องมึงเป็นชาวไม่เป็นเป็นชาวบ้านที่เพี้ยนมาก
ไม่ได้ใช้พลังด้วยซ้ำมันบอกว่า
ไม่ได้ใช้พลัง
การ
ไม่รอบสองใช้พลังเห็นเห็นไอ้อย่างเปา
เชื่อผม
ไพ่หล่นมา
เอาเอา
เชื่อผม
คือตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยถ้าสมมติเจมีไนน์เลือกอั่งเปาเนี่ยจะเท่ากับสองสองแต่สินอยู่ที่เตโช
เตโชเชื่อกู
ไม่เอาว่าแกจะเลือก
มึงกูไม่ไปจำในห้องน้ำนะ
แกจะเลือกเตโช
ออกไปจบเลยว่าชาวบ้านแพ้ไง
ไม่มันจบเลยเราชนะเลย
เอาตัวปั่นเราก่อน
เสียงสุดท้ายมายกมือหนึ่งสองสามชี้ ตอนนี้คูณสามเตโช
ไอเตโช ไม่
ไม่ว่าแกจะเลือก
เจมไม่ใช่จริงๆกูสาบาน
ไม่ได้เอาเปาแต่ไม่เป็น
ซึ่งอั่งเปาสองเตโชหนึ่ง
อั่งเปา
อั่งเปาอั่งเปาสามอั่งเปาสาม
อั่งเปาสาม
ไหนสาม
นี่พี่หนึ่งสองสามเนี่ยยืนหล่อชี้หน่อย
ใช่ไหม
มึงคิดกูปั่นหัวเราอยู่เนี่ย
มัน
จะให้มาปั่น
เขาปั่นหัวอยู่เอายังไง
เตโช
อั่งเปาสาม
ผมไม่พูดเลยผมเหนื่อย
เอาเปามีอะไรจะพูดก่อนไปไหม
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องพูด
ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยกูรู้
ให้ผมดีเบตก่อนเหรอ
เออ
ไม่ต้องเออเออผมเป็นฆาตกรเอง
หมู่บ้านชนะ
เปาเล่นเกมเก่งนะ
ไม่ฆ่ามัน
เปาเล่นเกม
ฆ่ามันเลย
ไม่ไม่ได้เล่นเลย
สงสารพี่คุณมิวนิกอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรเลย
ซึ่งเฉลยก่อนเฉลยก่อนก็คือฆาตกรสองคนคือพร้อมกับอั่งเปา แล้วก็ปูนเป็นปูนเป็นปลาคาร์เราหลับทำไมอ่ะ
ผมเหนื่อยอ่ะพี่ผมผมเหนื่อยว่ะพี่พูดจริงผมออกรายการผมไม่เคยเหนื่อยเท่านี้
และเตโชเป็นป้าจูซึ่งตาสุดท้าย
จริงไหมเนี่ย
เอง
ไม่ได้เป็นนะแต่ตัวน่าสงสัย
แล้วที่เกมสายไม่มีคนตายเพราะว่ามันไม่เป็นคนโดนจ้วงแต่ว่ามันไม่เป็น stalker ค่ะซึ่งตาหน้าซีจะตุยตานี้ซีก็เลยไม่ตุยแล้วก็วิลเลจเจอร์มีสองคนก็คือเจมีไนน์กับมิวนิก
แล้วอันนี้เป็นอะไร
และ
เป็น protector
protector
ดีนะเราเก็บเขาก่อน
ดีนะเราเก็บเขาก่อน
คือจะบอกว่าตอนที่ลืมตามาแล้วเห็นสายตาคนที่ตายแล้วลืมตาอยู่รู้สึกผิดมาก
เขาเรียกว่าอาจจะเป็นตัวละครของใครคนหนึ่งในเรื่องก็ได้ที่จะต้องแบบฉันเป็นคนดีเชื่อฉันเถอะช่วยฉันเถอะ
เยอะมากในเนี้ย
เออฉะนั้นเราต้องไปดูซีรีส์เรื่องอะไรคะ
The Dark
Dark Knight ไม่แล้วคือที่เล่นกันเมื่อกี้เหมือนตัวละครจริงๆนะ
อุ้ย
ก็คือสองคนนี้เป็นคนที่พูดมากที่สุดในเรื่อง
หรอทั้งเรื่องคือสี่คนนี้เงียบหมดเลยเหรอ
ก็ก็ใช่ก็จะเป็นคนที่เงียบที่สุดในเรื่องกับอั่งเปาจริงๆอั่งเปาเงียบแต่เมื่อกี้อั่งเปาก็เงียบ
ทุกคนก็เผยท่าแท้ของตัวเองออกมาเพื่อแบบว่าฉันไม่ใช่ฆาตกรนะจ๊ะให้ฝากซีรีส์ดีกว่าเป็นแบบ character ตัวเองให้คนมาแบบดูตัวเราในเรื่องนี้
เอาพายดีกว่า
เออเอาพายดีกว่าเร็ว
อ้าพายก่อน
เอา character เอา character ตัวเองนะเอา character ตัวเอง
แล้วก็ซิปแบบกระซิบไม่รู้ด้วย
กระซิบทำไมเอาพายมา
พายพายฝาก character พายว่าแบบ
จริตพายด้วย
มาเถอะเชื่อฉันเถอะ
สวัสดีค่ะก็ฝากซีรีส์ The Dark Dice ด้วยนะคะ on ทุกวันพุธเวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ
เออ
เย้
อันนี้คือพายยัง
อันนี้คือ
ใกล้ละ
ในเรื่อง
ใกล้ละ
เขาก็พูดน้อยนะ
เออ
แต่พายเขาจะมีความแบบ
เขาจะมีความแบบจริตมากกว่านี้แบบฝากซีรีส์ The Dark Dice ด้วยนะคะ
ดีแล้วดีแล้ว
พายเขาจะจริตเยอะกว่านี้
อ่าเราจะมีจริตมากกว่านี้
ต้องรอดูใน
ถ้าอยากรู้ก็ไปดูสิอ่ะพิมพ์พี่ให้หนูเลือกเลยหนูเอาใคร
พิมพ์เอาใครดิ
เป็นอ้อมสิ
เอาเจมไหม
อ่า
เอาแบบเอาแบบใช้สมองเยอะ
ก่อน
เออใช้สมองเยอะๆเหรอ
เอาแบบคู
เอ่อ The Dark Knight นี่เป็นเป็นซีรีส์ที่ on air ทุกวันพุธนะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับ ผมรับชมย้อนหลังได้ทางวิวนะครับ ตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับฝากติดแฮชแท็กเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ The Dark Knight ซีรีส์ตามด้วย อี พี นั้นๆนะครับผม
อันนี้เป็นเจมีไนน์หรือว่าอันนี้เป็นเป็นสมุด
เจมีไนน์เจมีไนน์
อ้าว
เป็นเจมิหนูเจมิหนู
ไอ้เป็นเจมีหนู
เจมิหนู เจมิหนู
อ่ะเตโชมันเข้มข้นยังไง
อ่ะ
มันเข้มข้นยังไงก็ เนื้อหาครับ
อ่ะต่อไปอ่ะเปล่าเปล่า
ครับก็ถ้าใครดูพวกเราเถียงกันเนี่ยเราชอบแล้ว ก็ในซีรีส์มันดูเดือดกว่านี้อีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับผม ก็ฝากไปดูกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใส่แฮชแท็กกันมาด้วยนะจ๊ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ไม่รอพี่ชายผมหน่อยเหรอ
เรารีบซะแล้ว
ก่อน
จุ๊บให้เขาโดน
เดี๋ยวหนูว่าสุดท้ายเลยลูก
ขอโต๊ะขอพี่ชายผมเอาก่อนเอาก่อน
ก็ The Dark Dice นะครับ จะเป็นซีรีส์ช่องใหม่ๆ ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ แบบว่าใน จี เอ็ม ที วี เป็นแฟนตาซีด้วย แล้วก็มีความเป็น coming of age ด้วย มีความแบบว่าอ่าหลายๆ mood หลายๆอารมณ์อยู่ในแบบว่าเกมเกมนี้นะครับ ผมในซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนหวังว่าจะได้อะไรกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ ผมฝากด้วยครับสำหรับ The Dark Dice เกมทอยทะลุมิติครับ
มืออาชีพ
เป็นพี่คนโต
มินิมินิ
ค่ะก็ซีรีส์ The Dark Dice นะคะ พวกเราทั้ง แปด คนก็ตั้งใจกันมาก ๆ ก็อยากให้ไปรับชม คือวันนี้เราเล่นเกมได้ไม่แค่เกมเดียวเอง ซีรีส์เนี่ยมีอีกหลายเกม
ว้าย
ให้เราได้
เฮ้ย
ได้ไปผจญภัยกันนะคะ
อืม
อ่ะ
แล้วก็ยังไงคะ
โอเค
โอ้
รีบเล่นเกมเถอะอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ช่วยออกจากที่นี่ได้
อันตรายไม่ได้เกิดจากเกม
โอ้
เล่นง่ายแล้ว
เลิศเลยเลิศเลย
โอเคครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
หน้าเหมือนกันเลยนะ
เอ้ย
อุ้ย
คือเป็นฆาตกร
อ่ามีฆาตกรสองคนในเกมนี้ แล้วก็จะมีป้าจู
ป้า
ป้าจูป้าจูนี่สามารถทำให้ทุกคนคนหนึ่งคนหยุดพูดได้ใครที่มันพูดเยอะที่สุดฉันว่าเกมแรกไอ้พร้อมโดน
พี่ไมเม่แน่
อุ้ยแรง
ไม่อาจจะเป็นพี่ไมเม่
อะไรนะ
อาจจะเป็นพี่ไมเม่
น่าจะโดน
อาจจะโดน
ต่อไปจะเป็นป้าข้างบ้าน ป้าข้างบ้านจะมีอำนาจในการมองหาใครหนึ่งคนในที่นี้ว่าเป็นเป็นฆาตกรหรือเป็นคนดีซึ่งสามถามพี่เดี๋ยวพี่จะบอกถ้าเป็นฆาตกรพี่จะทำอย่างนี้ถ้าเป็นคนดีพี่จะทำอย่างนี้
แล้วถ้าผมถามพี่อะว่าพี่เป็นคนดีหรือไม่ดี
หนูดูภาพหนูก็ดูออกแล้ว
ใช่ไหมครับ
คนอย่างพี่จะไปทำร้ายใคร
ใช่ไหมครับผมผมก็ถามเพื่อความชัวร์ไงพี่
เออเสียกูกลายเป็น
อ่ะต่อไปซองเกอร์ซองเกอร์จะมีพลังพิเศษคือเขาจะไม่ตุยถ้าสมมติเขาถูกฆ่าเออสมมติเขาถูกฆาตกรจ้วงแล้วเขาจะแข็งแรงเดี๋ยวเขาไปตุยรอบต่อไป
ก็แต่ว่าโอกาสใช่ไหมครับ
แต่จะตุยตุยในรอบ
แต่ตุยรอบต่อไปโอเค
ต่อไปสองคนนี้เป็นกระดอกก็ก่อยเลยเป็นตัวเป็นตัวทำอะไรไม่ได้เป็นตัวทำอะไรไม่ได้แต่เราก็ต้องพยายามพูดว่าเราไม่อ่าและคนสุดท้ายคือ protector protector ก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องใครก็ได้หนึ่งคน
ครับ
อัน
นั่น conductor
conductor
เอาทุกเม็ดเลยนะ
เห็นไหมล่ะ
เออเอาหมด
protect ตัวเองได้แต่ห้าม protect สามคน
โอเค
ในทุกๆคืน